แถมล้อแม็กให้ใหม่สี่วงจองร้อยเดียวออกรถศูนย์บาทจัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า รีบเอากันไปได้เลยผ่อน เจ็ดพัน ต่อสัญญาพอเครื่องใสกิ๊กเลยฮะคือรถน่ะมันเป็นรถปีใหม่แต่ในเรื่องตัวราคาเนี่ยอันเอามาทำเป็นราคาพิเศษให้นะฮะประตงประตูองศาในการเปิดทุกอย่างก็คือปกติหมดเหมือนเดิม เอาใจสาย Honda กันหน่อยนะฮะคันนี้เป็นตัวพิเศษในสำหรับเดือนมิถุนายนนี้ออกและซื้อและจองหรืออาจจะแคปคลิปนี้เอาไว้นะครับ Honda City คันนี้ขายแบบขาดทุนพร้อมแถมล้อแม็กให้ใหม่สี่วงจองร้อยเดียวออกรถศูนย์บาทจัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า รีบเอากันไปได้เลยผ่อน เจ็ดพัน ต่อสัญญาพอนะครับตัวนี้นะจะเป็นปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดห้า เอส ทรงดิบเลยนะครับรถเดิมๆไม่มีชนมาแน่นอนรับประกันโครงสร้างขายถูกไม่ใช่ว่ารถไม่ดีขายถูกไม่ใช่ว่ารถช้ำรถโซมาขายถูกไม่ใช่ว่ารถบอดี้ไม่สวยเครื่องเละไม่ถูกต้องครับสำหรับตรงนี้เนี่ยเรามีรถถูกและดีมีอยู่จริง ไม่ใช่ว่าเราไปฟังจากคนอื่นมารถถูกแต่ได้ไม่ดี มันก็ ไม่มีหรอกแต่ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ไม่ใช่แบบนั้นครับที่ปฏิพัทธ์ออโต้เรามีรถถูกและรถที่ดีอยู่จริงๆอาทิอย่างเช่น City คันนี้นะครับตัว S เนี่ยก็จะเป็นเริ่มต้นมันจะมี S เกียร์ธรรมดาแล้วก็ S เกียร์ออโต้ข้างหน้าเนี่ยอันนี้คือจะเป็นโฉมสุดท้ายนะพอเห็นไหมครับจะมีเป็น daylight ส่วนไฟอื่นๆก็จะเป็นตัวหลอดไส้แบบธรรมดาสำหรับกระจังหน้าโฉมเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของลายการผลิตสุดท้ายของในรุ่นรหัส แอล สิบห้า นะครับคราวนี้ให้ดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อย สีเนี่ย ขาวเดิมทั้งคันนะฮะเก็บความสวยงามทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับเครื่องใสกิ๊กเลยฮะคือรถน่ะมันเป็นรถปีใหม่แต่ในเรื่องตัวราคาเนี่ยอันเอามาทำเป็นราคาพิเศษให้นะครับตรงนี้เนี่ยคุยกับเจ้านงเจ้านายทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะคันนี้ไม่มีซีเลงแน่นอนนะครับตัวนี้นะอันมีรับประกันโครงสร้างให้ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบว่ารถชนมาเนี่ยยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับดูพวกตัวฝากระโปรงฝาโปรงนะสนิมไม่มีไม่มีแต้มสีเพิ่มด้วยนะครับฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ไม่มีขาดไม่มีรุ่ยไม่มีหนูแทะส่วนไส้ในเนี่ยไม่มีการตกแต่งไม่มีการดัดแปลงเดิมๆกำลังอัดตัวระบบขับขี่ใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็สำหรับตัวแบตอันมีการเช็คแล้วกรองอากาศมีการแกะออกมาล้างแล้วเรียบร้อยตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว เอาไปเนี่ยทำอะไรบ้าง เอาไปขับอย่างเดียว ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องเนี่ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนให้เป็นตัวสังเคราะห์ร้อยอย่างดีนะครับ หรือว่าใคร fix ในเรื่องของตัวยี่ห้อ หรือว่าในตัวแบรนด์มาแบบลักษณะประมาณของยี่ห้อไหนอันนี้เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ย ตัว S เนี่ยทรงมันจะดิบมาก คือมันจะเป็นตัวเริ่มต้นซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่อย่างที่เราฟังไปในช่วงต้นคลิปสำหรับในเดือนนี้นะ และคันนี้เอามาทำเป็นโปรพิเศษ แถมล้อแม็กให้ใหม่ สี่ วง คนแรกคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ซิตี้ผ่อน เจ็ดพัน คันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างของเดิมเนี่ยคือมันจะเป็นตัวล้อกระทะแปะนะฮะ เป็นล้อกระทะแปะแบบนี้แต่ยางเนี่ยเป็นตัวยางปี ยี่สิบสอง เลยนะครับ ยางใหม่มาก สี่ เส้น ภาษี หกแปด และเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดยังเป็นภายใน ตัวออปชั่นมันก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะมาก นะฮะประตูประตูองศาในการเปิดทุกอย่างก็คือปกติหมดเหมือนเดิมนะครับพงเพจทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเสา A เดิม เสากลางเดิม เสาท้ายเดิมนะครับรอยเม็ดองค์เม็ดอาร์คสวยกริบทุกอย่างอยู่ครบแอร์แบ็กกระจกไฟฟ้านะครับตัวระบบฟงฟกไฟด้านนอกด้านในใช้ได้หมดเหมือนเดิม แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดยังเป็นตัว S เนี่ยเราจะเห็นได้ทันที ว่ามันจะเป็นตัวบ่อผ้า แต่มันก็ไม่ต้องมาซีเรียสอะไรกันเยอะครับ การทำความสะอาดมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้น คือถ้าเกิดอย่างร้อยครอบครัวเนี่ยจะกินข้าวกันในรถเนี่ยน่าจะมีไม่ถึงประมาณ สี่สิบ ครอบครัวสำหรับอันคิดนะ แต่ถ้าเกิดถามว่าอยากจะมีเวลาเพียงพอในการใช้ที่อยู่ในตอนขับขี่มันก็สามารถที่จะทำได้ ตรงนี้เข้าใจแต่มันมีสิ่งรองรับในการทำความสะอาดตรงนั้นมาอยู่แล้ว คราวนี้เนี่ยให้ดูตัวด้านท้ายนะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบฝาท้ายเดิม ไฟท้ายไม่มีหมอกไม่มีมัวไม่มีแตกนะฮะแล้วก็ สำหรับตัวนี้นะ มันยังมียางอะไหล่สำรองมาให้เดี๋ยวจะเปิดให้ดู พื้นที่ในการเก็บสัมภาระทุกอย่างก็คือเหมือนกับรถ ซิตี้คาร์ปกติทั่วไป นี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดอย่างรถเก๋งนะเขาก็จะดูตามทรงตามซอกพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวยางซิลิโคนนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นในลักษณะเหมือนการฉาบปูนเรียบเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด หรือออกมาที่สวยกว่านี้ แสดงว่ามีการทำเพิ่มนะครับ จริงๆเนี่ยตัวนี้มันมีฝาครอบมาสามอัน มันหายไปอันหนึ่งนะครับ เพราะนั้นน่ะเลยคิดดูซะว่า ถ้าเกิดรถในเรทราคาประมาณนี้ ลูกค้าอยากจะซื้อพี่ๆอยากจะซื้อ เดี๋ยวยังไงสุดท้ายก็ต้องขอล้อแม็กสี่วงอยู่ดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเลยตัดสินใจดูแล้วว่า คุยกับเจ้านายให้แล้วเสร็จสับเรียบร้อย เราตั้งธงไว้เลยว่าเราไม่เอากำไรอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าเราต้องการที่จะปล่อยแล้วก็เทกระจาดให้มันออกไปจากร้านปฏิพัทธ์ออโต้ ซื้อมาเนี่ยไม่ใช่ว่ากลัวขายไม่ได้นะ ขายได้แน่นอน แต่เอามาทำเป็นโปรโมชั่นพิเศษพร้อมกับราคาพิเศษให้ดูภายในคลิปนี้ มันจะเป็นอะไรไป ตัวนี้นะ ราคาตั้งขาย สาม แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มันจะจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ สี่แสน บาท เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างเครดิตดีใช้เงินออกรถศูนย์บาท นะครับคราวนี้ได้อะไรบ้างสำหรับตัวนี้เรามาทวนกันเป็นครั้งสุดท้ายคันนี้นะผ่อน เจ็ดพัน ต่อสัญญาจองร้อยเดียวนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนตั้งศูนย์ถ่วงล้อทำให้ระบบไฟเช็คให้หมดและล้อแม็กพร้อมยางใหม่สี่วง ตรงนี้เบิกให้ เดี๋ยวเรารอมาดูว่าจะได้ลายอะไรสำหรับตัวนี้หรือว่าใครที่ใจร้อน อันยังไม่ได้ใส่นะแต่ถ้าเกิดดูคลิปนี้มีการ on air ไปแล้วและรีบติดต่อมาให้เลือกลายล้อแม็กได้ด้วย นะครับอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายนะฮะดูคลิปนี้มาแคปคลิปนี้มา City ปี สิบเก้า คันนี้จองร้อยเดียวพอนะครับถ้าเกิดสนใจโทรติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้คันเดียวที่จะเอามาทำเป็นตัวราคาพิเศษสำหรับในช่วงก่อนสิ้นเดือนนี้โทรติดต่อมาตอนนี้ได้เลยนะครับ